พี่น้องคะโพสต์นี้โพสต์เดียวค่ะทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี ถึงกับยิ้มบ่หุบเลยค่ะพี่น้องคะเพราะว่าแม่แพรวค่ะหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาแพรวพราวแสงทองค่ะออกมาโพสต์นะคะบอกว่าไหนบอก move on แสดงว่ายังรักฉันอยู่ ถ้ายังรักกันอยู่ก็อย่าหลอกตัวเองสิจ๊ะพนะพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นสำหรับเรื่องนี้นะคะต้องติดตามต่อพี่น้องเฮาก็เลยมาไล่เบิ่งคอมเมนต์ค่ะพี่น้องคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วแพรวพราวเองเพิ่นก็เข้ามา อ่าแท็ก ไต่ข้อความเพิ่นอีกนะคะเพิ่นบอกว่าไหนบอกไปไกลแล้วยังวนกลับมาใส่ใจทุกรายละเอียดขอบคุณครับที่รักพนะพี่น้อง ดีใจนำบ่ค่ะพี่น้องสัญญาณดีๆทำให้เรารู้ว่าทั้งสองคนยังรักกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะคือเป็นเรื่องราวที่มันบ่มันบ่แน่บ่นอนอยู่แล้วผัวเมียไผบ่เคยผิดกันข่อยถามแน่ตุข่อยปากันสามเที่ย เอออันนี้ก็คือถ้าฮักกันอยู่เป็นจังไดมันก็บ่ไปไสบ่ได้ดอกพี่น้อง รักรักรักก็คือลูกนะคะพี่น้องค่ะคือลูกค่ะมันจะเป็น บ่วงที่ สามารถลังพ่อกับแม่ได้พี่น้องมาฟังค่ะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี มีความคิดแตกต่างกันแบบใด นะคะมาฟังคอมเมนต์ค่ะพี่น้องคะ รักรักรักค่ะว่าสั้นค่ะ รักค่ะกลับมาเหมือนเดิมเร็วๆนะคะ ลุ้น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 ว่าสั้นค่ะ นั่นแม่กรี๊ดแทนได้ยินบ่นี่ว่าสั้น มีคนเขามากรี๊ดแทนเลยพี่น้อง แล้วก็บอกว่าฟ้าวพ่อฟ้าวฮักเด้อว่าสั้นค่ะพี่น้อง กลับมานะคะรักๆทั้งสองคน เชื่อมั่นเลยค่ะพี่น้องว่าแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ฮัก พ่อบิ๊กกับแม่แพ้วนี่คือหลายแห้ง ส่วนมากแล้วก็จะลุ้นให้ทั้งสองคนกลับมาดีกันกลับมาอยู่น้ำกันคือเขาเก่านะคะพี่น้องคะเดี๋ยวให้ยายสิทธิ์อ่านคอมเมนต์เบิ่งก่อนว่าสิออกมาในรูปแบบใดฟ้าวขึ้นดีกันหัน ฮักกันแพงกันให้อภัยกันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้ายังฮักกันอยู่พี่น้องแม่นความเจ้านั่นล่ะ กลับมาเด้อค่ะมีคนเชียร์นะคะ อี ดีกันนะว่าสั่นค่ะพี่น้อง หลายคอมเมนต์พี่น้องคอมเมนต์สองสามพัน กลับมาคืนดีกันนะคะ เพราะคำว่าลูกและครอบครัวยิ่งใหญ่เสมอเห็นบ่พี่น้อง อยากให้แม่แพรวพ่อบิ๊กกลับมาอยู่ด้วยกันอีกค่ะสู้ๆค่ะนะคะพี่น้องกลับมาฟังแนวทางมาสิออกไปในรูปแบบใดค่ะพี่น้องค่ะ แม่ลองใจพ่อใช่แม่ลองใจพ่อใช่ไหมคือวิดีโอที่ชัดเจนมาก พี่น้องข่อยก็ดีใจเด้ พี่น้องเดี๋ยวเด้อยายสิหาเบิงหาเบิงคอมเมนต์ให้พี่น้องได้เห็นว่าส่วนมากแล้วสิไปในรูปแบบใดคอมเมนต์นี่หลายแฮงค่ะพี่น้องแล้วนะคะ <coughs> แม่ลองใจพ่อใช่ไหมอีหยังอีกสิได้รับได้นอนบ่บาดนี้ขอบตาข่อยแหล่หมดแล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง ตามตามตามว่าซั่นค่ะ รอดูตอนคู่กันรอบนี้คงฟินน่าดูเลยค่ะรอรอค่ะว่าซั่นค่ะพี่น้อง ขอให้คืนดีกันไวๆนะคะเพื่อลูกและครอบครัวอบอุ่นเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนค่ะ ทีมผู้ใหญ่บ้านถ้าเจ้าคืนหากันอีหลีข่อยกะสิยอม กินเผ็ด คือหากันหักกัน เอฟ ซี กะสิกลับมาเป็นหนึ่งเดียว แล้วมันก็คือความสุขของนาริตะและโตเกียวแมนอีหลีค่ะหมองนี่แมนแมนแมนลุ้นมากวันนี้ติดตามทั้งแม่แพรวและพ่อบิ๊กอยากให้คืนดีกัน ย้อนดูคลิป ที่ทำด้วยกันน่ารักมากเรายังอิจฉาเลยว่าสันค่ะ แม่เขินตามเลยเด้ กลับมาเป็นครอบครัวนะคะใจฟูเลยค่ะ นี่คือคอมเมนต์นะคะจากแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ แม่ก็ตอบพ่อไปสิจ้าว่ายังรักพ่ออยู่รอฟังจ้าใจฟูมากแม่ตอนนี้ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี น่ะใจฟูมากเลยแม่ว่าสั่นกลับมาหากันซะเป็นกำลังใจให้เด้อดีใจมากค่ะคุณแม่ ขอให้กลับมาเหมือนเดิมมากมากมาก นะคะเพื่อลูกหนูลุ้นลุ้นลุ้นตลอดค่ะ นี่คือ กลับมาเด้อแม่แพรวพ่อบิ๊กเป็นครอบครัวเดียวกันอีกติดตามตลอดเลยจ้า ง้อเลยค่ะแม่ยังไงบิ๊กต้องให้อภัยแม่อยู่แล้วค่ะ คนเราผิดพลาดกันได้ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ายังรักกันอยู่ก็ง้อเพื่อครอบครัวที่สมบูรณ์ค่ะนอกเสียจากว่าจะไม่รักกันแล้วค่อยปล่อยมือกันค่ะ แมนความเจ้าค่ะ แม่อย่าให้มี ความหวังสิทุกวันนี้รอให้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมนะแม่ ติดตามมานานมากไม่เคยเม้นแต่ลุ้นใจจะขาดอยากให้กลับมาเหมือนเดิม อุ้ยพี่น้องแต่ละคอมเมนต์มีแต่ยาวๆแล้วก็มีตั้งแต่รุ่นให้แม่แพรวกับพ่อบิ๊กนะคะขึ้นมาหากันสิอ่านคอมเมนต์มื้อนี้คือ สองพัน กว่าคอมเมนต์คือบ่จบดอกค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็คือข่าวดี สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของพ่อบิ๊กแม่แพรวค่ะว่า มื้อนี้มีข่าวดีๆสำหรับครอบครัวนี้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะรอติดตามว่า อนาคตข้างหน้ามันเป็นสิ่งที่บ่แน่บ่นอน การที่ว่าคนเฮาผัวเมียเนาะค่ะเว้าถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองเพิ่นก็เป็นคนคือเฮานี่ล่ะคนชาวบ้านธรรมดาก็ต้องมีมั่งล่ะค่ะครอบครัวมันสิบ่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิบ่หวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีสุขๆดิบๆแบบนี้มันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของครอบครัว มันมีผิดพลาดได้ค่ะผู้ใดผู้สิบ่เคยผิดพลาดนะคะถือว่าความรักเท่านั้นที่สามารถก้าวข้ามทุกปัญหา ความหักอย่างเดียวพี่น้องฮักฮักด้วยใจนี่มันหันฮักกันอยู่มันสิไปไกลปานใดก็ได้กลับมาหากันพี่น้องถ้าความฮักนั้นยังมั่นคงนะคะถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะที่เห็นแม่แพรวออกมาโพสต์แบบนี้ตอนนี้เฮากะลุ้นพี่น้องค่ะว่าข่าวดีๆสิเกิดขึ้นมาข่าวดีๆสิกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันมื้อใดอยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะซอยเชียร์ซอยคอมเมนต์สนับสนุนหรือว่าเชียร์ให้สองคนนี้กลับขึ้นมาหากันโดยเร็วค่ะเพื่อลูกหลานเพื่อนาริตะเพื่อน้องโตเกียวนะคะค่ะครอบครัวก็สิได้สมบูรณ์แบบจังยายสิทธิ์เองนะคะก็ถือว่าฮักครอบครัวนี้แฮงนะคะรักทั้งพ่อบิ๊กทั้งแม่แพรวทั้งลูกหลานทั้งสองคนนั่นแหละค่ะก็อยากให้อันใดพ่อให้อภัยกันใดก็ให้อภัยค่ะครอบครัวสำคัญที่สุดนะคะก็อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันโดยเร็วค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ